แต่น้องเหมยลงคลิปมาเนี่ยนะอันมีก้นยินหลีจอมก็มีในค่ะเนาะมีก้นคอมเมนต์ว่าหังน้องเหมยก็มีในค่ะเนาะอันปรนมามีก้นหักก็มีกนจังในค่ะอ่าเขาว่าหังน้องเหมยจื้อในก็มาถ่มกันในค่ะเนาะเขาว่าอ่าน้องเหมยเนี่ยอยู่เฮิร์มาหลอกมาลายห้ามเหตุการณ์สังเฮมี่ว่าไปกินกลางเงินผูหอ่ะในค่ะเนาะใจเอาค่ะน้องเหมยไปกินเงินผูก้ลยค่ะสามสี่ปีมาในน้องเหมยไปกินกลางเงินผูค่ะ ผูก้มกีไวัสังเฮเมียวในค่ะย้อนเปว่าน้องมือโมหาผูที่ฮักน้องมือเลยโมหาแม่ผูที่ฮักน้องมือเลยในค่ะเนาะปพาะถ้าเขาเอาผัวเขาตุกขะเขาตี่เอาไม่สังละปพาะถ้าเขาอยู่อังก้อยเขาก็เปียวใจอยู่แล้วเพราะถ้าเอาผัวมาเขาหลบเปียวเลยเก่าในค่ะไม่เอาไมและมาตุกขะเลยเก่าในค่ะเนาะปพาะตุกขะเลยเก่าเขาตี่เอาไม่สังย้อก็เพราะถ้าเหาผัวเขาหลบโมหาผัวอันที่อ่าโมหาเร่งลูกมีในค่ะเนาะไม่ใจว่าเขาลูกเมฆก็หาเร่งในค่ะมอโก ไรเงินมากินการเล่ากายาไหนคะเนาะเอาเงินมาปั่นลูกมีไหนค่ะซสาเตียวมีไม่สั่งเอาเปิ้ลมาตุกใจสั่างไปเป็นจินั้นไหนค่ะเนาะเพราะถ้าเอาลูกเอามีมากไหนก็เขาก็หลุมมาลุ่มลาเปิ้นหล่อไหนค่ะเนาะอ่าเขาหลุมหมอลุ่มลาเปิ้นไหนค่ะเอาลูกเปิ้นมาในเขามาเขาเอามาลุ่มลาหล่อมจะเอาลูกเปิ้นมามาเป็นขี้คาดไหนคะเนาะอ่าเพราะถ้าเขาตุกใจก็เข้าสามตีอยู่ไม้สั่งไหนค่ะเนาะจินั้นแหละ เ่ระาะห้าใครีเอาโพในก็เจ๊งจ้าลีลีในคะ่ะปพาะเอาแอนตุกเลือกเก่าในก็อย่าไปเอาในคะเนาะปเาะเอาแอนเปีเ่ยวเลือกเก่าอันนั้นใครเอาก็เอาแล่วในคะ่ะเฮากูก็กอะไรทุบยากษ์กอดีหักกูโกในคะเนาะน้องเหมยย้อนสู้ปั่นกูกโกกอนันตีแช่คลิปไหนใน,นะคะเนาะน้องเหมยย้อนสู้ปั่นา่าเฮากูกกอะไรทบุบยาก่อนดีฮักเขาในคะเนาะเต็มไล่เ็มไล่ฮักเปิดไผ่เลี้ยวในะคะ่ะงั้นจมนำ้ำนำค่ะไม่สุขค่ะ